อามีน่ะ
ฮัลโหลครับโตโน่ ครับผม อ๋อ
อยากนั่งกับมุกว่า อยากนั่งกับมุกว่านั่งมี ไม่มีค่ะแม่ค่ะ
อ่านะครับในขณะที่เรากำลังรับประทานอาหารครับ เดี๋ยวผู้ดำเนินรายการนะครับเราจะเดินเข้าไปถามแต่ละคนนะครับว่าอาหารเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เรากำลังจดจ้องและจดจ่อนะครับแล้วก็ กำลังหาคนอยู่นะครับเราไม่เลงใครหรอกครับเราไม่เลงใครสักคนหรอกนะ อ่าขอถามอาจารย์โคลินหน่อยครับว่าอาหารเป็นยังไงบ้าง
อร่อยครับ
อร่อยมากแค่ไหนครับ
กินไปสองครับก๋วยเตี๋ยวครับ
แล้วไม่เอาข้าวผัด
สวัสดีครับ
ผัดเคยกินแล้วครับ พอดีเป็นเด็กเส้นนะครับเป็นเด็กเส้นอ่า
อ๋อสวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับซึ่งเป็นวันคริสต์มาสนะครับ
อร่อยมากนะครับ
ซึ่งบ้านสวนได้จัดกิจกรรม้อ่า
อ่า นะครับ โอ
Merry Christmas นะครับเป็นคริสต์มาสประกาศนะครับในกับชุมชนนะฮะในขณะนี้นะฮะก็ได้เริ่มงานละห้าโมงนะฮะแล้วก็ดูดูบรรยากาศนะครับมีพี่น้องนะเต็มเลยนะจากหมู่บ้านนะครับต่างหมู่บ้านก็มามีเด็กๆเล็กแล้วก็มีฝรั่งเลยนะครับเป็น วาย แวม นะครับโอเค
มีอันเดียวครับเลือกไม่ได้
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นนักร้องจาก โรงเรียนเถินวิทยานะลงมือได้ไหม
อ่าเดี๋ยวถามแดนเซอร์เราแดนเซอร์
นะครับ เออวันนี้วันนี้วันนี้อะไรอ่ะ
อืม
พี่น้องนะฮะ ดูนะฮะเดินตามกูดูนะฮะเดี๋ยวผมไปซื้อหมูก่อน
ข้าวอ่าข้างล่างกับข้าวเป็นยังไงบ้างอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ
พี่มิกพี่มิกชูไปให้ก็หนีติ๊กติ๊กครับ อร่อยครับ อ่า
อ่าสวัสดีท่านว่างนะนี่ว่างว่างตรงไหนวะ
โอเคนะคะในขณะที่เรากินนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนคำถามเลยนะคะคำถามว่า เมื่อเราคิดถึงช่วงเทศกาลคริสต์มาส เราคิดถึงอะไรเป็นอันดับแรกนะคะ
ซานตาคลอส
อ่า
อ่า
ของขวัญ
ซานตาคลอสค่ะ
ซันตาคลอสค่ะ
ซานตาคลอสค่ะ
อ่า
คนตอบซานตาคลอสค่ะ ให้พี่ชมพู่เอาขนมไปให้นะคะซานตาคลอสค่ะ
อ่า
หนึ่งห่อค่ะหนึ่งห่อหนึ่งแพ็คนี่เดี๋ยว
นะครับ
แบ่งคนอื่นบ้างนะคะ
โอเคนะครับในขณะที่เรากำลังรับประทานอาหารนะครับ
อยากให้ทุกคนเอามือจับหู
<laughs> จับมือจับหูนะครับจะมีคำถามแล้วก็แจกรางวัลด้วยนะครับว่าคำถามนี้ฟังดีๆนะครับ ถ้าเกิดใครตอบได้นะครับเอาขนมไปเลยนะครับ วันคริสต์มาส ตรงกับวันที่เท่าไหร่ ยี่สิบห้าอ่าต้องเสียงดังฟังชัดด้วยนะครับเสียงดังฟังชัดด้วยนะครับเออ อ่า
โอเคนะคะเดี๋ยวก็เราจะให้ฟังคำถามแล้วก็ยกมือแล้วก็ตอบเลยนะคะเหมือนแถวข้างหน้าจะรอแต่คำตอบแล้วเพราะว่ากินอิ่มแล้วนะคะพร้อมที่จะเอาขนมกลับบ้านแล้วนะคะ
อ่า
ถ้าเราคิดถึงคริสต์มาสนอกจากซานตาคลอสแล้ว เราคิดถึงอะไรอีก อ่านีน่าตอบไปแล้วนะของขวัญเสียงดังมากสงสัยอยากได้ของขวัญนะคะ
ของขวัญนะครับ อ่าของขวัญนะครับอ่าเรามีก็ของขวัญเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ให้ขนมตะวันเป็นของขวัญนีน่า
อ่า
เออถามอีก
ถามอีก
เปลี่ยนคำถามดีกว่า